ก็วันนี้ก็แดดร่มลมตกฝนตกโปรยโปรย ได้มาเปลี่ยนกระถางนะครับไก่สุดสงวนกับไก่ราชาวดี เปลี่ยนเป็นกระถางสิบห้านิ้ว ไก่สุดสงวนพอใบใหญ่ ใบเรียวโตเร็วครับนะแต่ก็ ครับตอนเราถึงกับไก่สุดสงวนก็ดู นี่ใบเบิ่มเทิมเลย ยังก็เลยต้องมาเปลี่ยนเป็นกระถางสิบห้านิ้ว ซึ่งกับวัน บอล อันนี้เคยเรียกน่าจะเป็นบอล เรียกบอลเตา บอลเตาครับนะแต่เราซึ่งก็ นางกวัก อืม แล้วก็ไอ้ อีเน่าใบนี้ก็เริ่มเทิมนี่เน่า เพราะมันได้ได้ปุ๋ยหมัก ปุ๋ยหมักก็คือใช้น้ำ นมจืดแล้วก็เปลือกมะนาว ดองใส่ถังไว้ แล้วก็ชูรสตักช้อนช้อนโต๊ะแล้วก็เอ็มร้อยห้าสิบ หนึ่งขวด ใส่นมจืดนมโรงเรียนนั่นแหละ แล้วก็มารด นะครับ พริบตาเดียว ใบบเริ่มเทิมเลยนะแยกมาตรงนี้เลย เอามาตั้งไว้ข้างนอกแล้ว เนี่ยด้านด้านหน้านี่ นะครับ ด้านหน้า ฝั่งโน้นก็ ฝั่งโน้นนั้นในในในป่าโน้นก็ อย่างไรครับมีรถ ก่อนที่รถสองแถวจอดอยู่ฝั่งโน้น ตรงโน้นก็มา นี่แหละสวยไม่สวยครับไก่สุดจังเงิน ไก่ราชาก็แตก ใบบรุมเทิมใบไม้นี่รอดไม่แต่ว่าเบอร์มันเบอร์ขึ้นได้แล้วเองครับนะ ก็เลยเป็นเบอร์ เราจึงกับฝั่งนู้นอันนี้รถสองแถว อยู่ฝั่งเดิมเนาะฝั่งนู้น ฝั่งนู้นก็ยังมีกวักประพรม กวักประพรม กวักประพรมนะครับมาด้านนอกนี้ ชมพูอันดามัน วันนี้ก็ออกดอกออกดอกเป็นสีขาว นี่ดอกเป็นสีขาวออกดอกแล้วจะทุกเบอร์ในวันนี้ กวักประพรมตัวนี้ก็ขึ้นมาเจ็ด เจ็ดใบ เจ็ดใบดูดูข้างในแล้วหนึ่งรอด อืม แป๊บตาเดียวแต่ผมไล่ลงมันก่อนลง YouTube นะครับ โตไวครับโตไว เราถึงก็หกลง หกลงตัวนี้นี่นี่พอได้น้ำมัก ที่ผมแชร์นี่ก็แตกรอดอ่ะ นี่ นี่บอลบอลกระดาษดังบอลกระดาษดังกระโดดแล้วนี่นี่ เริ่มโตเริ่มใหญ่แล้ว อันนี้โคสุภรัต โคสุภรัตก็แตกกอมาร์กครับ อ่ะ กอใหญ่เลยครับนะ กอใหญ่นี่ใบมันจะออกมาไม่ใหญ่เนี่ยครับ นี่ตอนนี้ก็สี่ใบแล้ว อ่านะครับ เอาเองกับนะแสงเงินแสงทอง นี่น่าจะเป็นนกล่องลูกมัน ตรงนี้ก็แตกรอดเลยแล้ว นี่ ตัวนี้ ลูกไม้ปลากันดำ นี่ลูกไม้ปลากันดำ ถึงด้านในนี่ด้านใดนี่นั่นนั่นนั่น อันนี้บอนดำสตูล เห็นไหมที่ลงไปคลิปยูทูบวันก่อนนั้น นี่คลิปตาเดียวนี่นี่ผู้เฒ่าว่าบ้านนี่ใบบลุ่มเทิมเนี่ย นี่ใบนี้น่าจะเป็น น่าจะออกมาเป็น โลดนี่ไม่น่าจะดัง น่าจะดังนะนะครับนะสามใบหนึ่งโลดแล้ว อืมบอนดำสตูลเนาะนั่นนั่นแตกโลดวันก่อน ใหญ่แหละสามใบแหละ อืมกวักว่าผมต้นต้นนี้ขนาดหลุน ขนาดหลุนขนาดหลุนดูดิ ขนาดหลุนดูเอา ขนาดหลุนกับต้นใหญ่แหละ อืมฝั่งนี้กันจำพวก จำพวกไอ้ออมเพชร ไปพิลิป คู คูบัลลังอันนี้คูบัลลัง อันนี้หกลง หกลงเตกรอดเนี่ย เตกรอดนะครับ อืมหกลงเตกรอดแล้ว อืม อันนี้ อืม แกนมาโบราณ ตัวนี้ก็แตกรอด นี่ก็แกนมาโบราณแตกรอดเลย นอนกินเบ็ดนึง ลูกไม้ปลากันดำ ไม้ปลากันดำ นี่ น่าจะเป็นแค่สาดาปันนึกหรือว่าจงอางตัวผู้ อืมเสน่ห์จันโกเมน ฟอร์มสวยกับตอนนี้เสน่ห์จันโกเมน อืม กูดังหินอ่อน อืมเราซึ่งก็ด้านในนู้น ครานางทิม อ่า ดูชมกันที่นี้ก่อนครับนะ ถูกใจก็กดไลค์กดแชร์ กดก็ให้กำลังใจผมผมจะได้มีกำลังใจได้ลงคลิปใหม่ท่านได้ชมกันแล้วครับนะ ขอบคุณมากครับ